สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้ามาจากไหนเนาะ
มาจากตำบลบ่อพันอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับผม
เป็นไงมาเห็นรถแล้วชอบไหมคะ
ผมไม่ไม่ให้รถชื่นชอบมากครับครับผม
รถสวยไหม
สวยครับผม
ถูกใจเนาะ
ถูกใจครับผมนั่งซื้อเลยครับผม
จ้า จ้าขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ